ขายแพง
สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Online ครับผม
ขายแพง ไม่
วันนี้นะผมก็จะพามาลง 100ชั้นกันนะผม
ไม่
ซึ่งบอสตัวนี้นะผมจะเป็น Fallen Bishop นะผม ซึ่ง Fallen Bishop เนี่ย เราจะต้องใช้ลูกธนูธาตุศักดิ์สิทธิ์นะผมในการยิงมัน
โคตรแพง
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะผม ก่อนอื่นไปดูของก่อนว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ นี่นะผมเป็นกัปตันแว่นเด็กนะครับผม ปากเป็น All Stat 2ผมเสื้อ
บอสไฟฝากอย่างเดียวใช่ปะอ๋ออังเคิลสแนร์
ไววิงนะครับผม แล้วก็บีคอร์สบวก9 AS 2ใบนะครับผม แล้วก็เป็นซาวแอมกับไววิงนะครับผมของพวกนี้ก็
เยดโดมี80 อัน
เสื้อเนี่ยออฟเด็ก10นะครับผม รองเท้าเนี่ยเด็ก3ประมาณนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะผมว่ามันเป็นการลง100ชั้นโซโล่ครั้งแรกของผมนะผมเป็นเล่น Ranger ด้วยปกติก็คือเล่น Rune Knight ตลอดนะ ค่อนข้างจะขู่ขานะผม แต่ว่าก็ผ่านไปได้นะผม เดี๋ยวไปดูว่าผ่านไปได้ด้วยยังไงบ้างนะครับผม ซึ่ง ผมเนี่ยเคยดูคลิปคนอื่นเล่นอยู่แล้วนะผม แต่ว่า มาเล่นเองเนี่ยมันไม่เหมือนดูนะผมก็ จำไม่ค่อยได้ด้วย คือไม่ได้ดูแบบละเอียดมากว่า step จริงๆมันต้องเล่นยังไงนะครับผม อันนี้ตอนแรกผมก็ พยายามลองแท็บ Electric Shock นะผมว่ามันใช้ได้ไหมอะจำไม่ได้ว่ามันใช้ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะยิงฝากลูกมันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าไหวไหมนะ โอเคครับ นี่ก็เคลียร์ลูกไปก่อนนะผม อันนี้ผม จะไม่ ตัดคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันแบบละเอียดละเอียดนะผมว่า เป็นยังไง หรือว่าถ้าเกิดมีจังหวะที่แบบว่านิ่งนานๆอาจจะตัดนิดนึงก็ได้ โอเคครับ นี่ก็กำลัง
ยังไม่ได้โนเลยนะเนี่ย
พยายามจะไปเจอบอสนะครับ ยังไม่เจอบอสเลย อันนี้มัน
เฮียบอสมันเดินไปไหนวะ
ลูกมันล้วนๆนะ คือเมื่อกี้บอสมันอยู่ข้างล่างนะมันวิ่งขึ้นไปแล้ว Fallen Bishop เนี่ย ตอน Rune Knight เนี่ยคือแทงสบายนะตัวเนี้ย คือแบบว่าก็ไม่ถึงสบายหรอกแต่ว่า มันก็ตี Knight ไม่ลงอ่ะ ไม่แตกอ่ะ ถ้าเกิดผมเอา Soul Link buff คาฮีนะ แต่อันนี้เป็น Ranger นะผม ส่วนใหญ่ step เนี่ยก็น่าจะต้องยิงฝากอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ buff เท่าไหร่
ทรงแล้วบอสจะชิดใน
โอเค ยิงไปเรื่อยๆนะครับยิงไปเรื่อยๆ
บอสแน่ตรงนี้ใช่บอสไหม
เดี๋ยวผมจะปล่อยเสียงจริงตอนเล่นให้บ้างนะผม อันนี้ เป็นเสียงที่มาพากย์ทีหลังตอนดูคลิปนะผมNo
นั่นไง
Limit แล้วครับ No Limit แล้ว แล้วก็ Electric Shock ไอ Electric Shock นะผม ฝากไป1ดอกครับ ฝากไป2ดอกครับ อันนี้ผมยังมีหลอดหรือเปล่าวะยังมีหลอดอยู่นะผมคือถ้าจะไม่มีหลอดต้องกด blessing นะครับ อันนี้กินยา index แล้วอะแต่ว่าถ้าจะให้ไม่มีหลอดต้อง blessing นี่มันก็ฝากได้อยู่นะครับฝากได้แรกๆนี่ดูลื่นอยู่นะมันไล่เวทครับ
เฮ้ยอ๋อ
ช้า เมื่อกี้มันไล่เวทแล้วนะผมจริงๆมันต้องวิ่งหนีนะ
ทีเดียวเลย
แต่เนี้ยผมลงครั้งแรกไงมันก็จะไม่ค่อยคล่อง
ต้องลุ้นกัน คือเลือดกู 18,900 มัน skill มัน 19,000
เดี๋ยวไว้ อาทิตย์หน้าผมก็จะมาลงอีกอาจจะ stream อะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงส่วนคลิปเนี้ยฟอร์เล่นใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ลง
ระยะไกลแล้วมึง
ชั้นบอสไฟแล้วก็ บอสวาให้นะผม โอเค ก็ไปครับ นี่ครับก็ยิงฝากไปครับยังไม่ได้ใช้แท็บเลยนะ ผมว่า Fallen Bishop อะค่อนข้างจะฝากง่ายนะผมว่ามันเสกลูกเยอะนะ พวก บัญชีเนี่ยคือเยอะมากคือฝากค่อนข้างง่าย เนี่ยเราก็ยิงไปครับผมทำไรหลอดเดี๋ยว ครั้งต่อไปผมว่าผมน่าจะ
ตกการ์ดมาสิถ้ามึงไอ้เหี้ยกรีด
เตรียมของมาให้ดีกว่านี้นะแบบว่า น่าจะต้องยิงไลท์หลอดอ่ะ
ขายไม่แพงอ่ะ
ชัวร์กว่า เล่นค่อนข้างง่ายแล้วไม่ค่อยตายแล้วมันไม่เปลือง
อุ้ยจอหมุนสัตว์
นี่เมื่อกี้ก็จอหมุนก็ ช็อกอยู่นะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะปล่อยเสียงตอนเล่นให้แล้วกันครับผม ไปดูกันนะผมใครดู ก็ดูกันไปเพลินๆแล้วกันครับ
เออ อุ้ย อยู่จนมุมแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย กูว่าตายเกิดไม่พอต้องดึง <laughs>
หมาแม่งวิ่งเร็วยิ่งหาย
เมื่อกี้ต้องกดไอจีนะถ้าไม่กดไอจีแตกนั่นน่ะ
อืม แต่หมาแม่งก็วิ่งเร็ว
เร็วผมว่าโอเคหมาเวลหนึ่งไม่รอดอ่ะ ถ้าจะต้องวิ่งอย่างนี้นะ ต้องกด ไอ้พุดดิ้งอะมั้ง สัตว์
น่ารักไหมตรงเนี้ย
6 โมงกูจะจบบอสไปเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วเขาว่าเขานานเบอร์กันไอ้เหี้ย เหี้ย สัตว์ อุ้ยเจอเหลี่ยม ดูดว่ะสัตว์ ยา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  เยดโดโอ้ ถ้า175แม่งตายยากไอ้เหี้ย มันมีวิทย์อะเลือด 40,000 30,000 เงี้ย ไอ้เหี้ยนี่เลือด 18,000 โอ้เหลือ3 อันเอง
นี่คือมาเอามากี่กล่อง
เอามา3 กล่องหรือเปล่าวะหมดยังวะเนี่ย เหลือกล่องนึงอะ เหมือนจะ4 กล่องนะ ไม่แน่ใจ
แต่ชั้นเบอร์นี่หนักกว่านี้นะ
นั่นน่ะดิ
ไปอีกชั้นบอสไปอีก
อุ้ย 200,000 ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยอกอก โอ้ย โอ้ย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  เหี้ย โอ้ยโนลิมิตกู เอ็ดเคไม่ตายทีวะ
ยิงเท่าไหร่วะ
70,000ตรงนี้มี200,000วิ่งสุดชีวิตอะไอสัตว์ จะตี 4แล้วไอสัตว์
นี่ยังมีหลอดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มีไม่ได้กดเบสซิ่งไง แต่ว่า มันเหมือนมันไม่มันมีหลอดมันก็เล่นได้อะมันแบบมันมีนิดเดียวอะ โอ้ย skill แล้วมัน skill แล้ว เออแดกว่ะเออแดกว่ะ เย็ดโด น้ำมนต์ที่เขาเรื่องลือกันไอสัตว์ ใครฆ่ากระตกไอ้เหี้ย ได้กันทุกคน
โอเคครับผมก็จบแล้วนะผมสำหรับคลิปลง100ชั้นนะผมชั้นที่80นะผม Fallen Bishop นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา คลิปบอสไฟมาให้ชมต่อนะผมเป็นชั้น85นะครับ ซึ่ง เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเหมือนกันนะผมบอสไฟ <laughs> เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้รอดูนะผมก็ฝากกด Subscribe Channel Vinnieiiz นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกมเราออนไลน์ผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ